สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องสู้ลุยมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสุขุสุขคนไปลุยกันเลยครับ
มารุ่นรุ่นรุ่นสิเปิดกระต้องเด้อทำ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 นี่ ดอกแหลกแหกหมานค่ะพี่น้องเห็ดไข่ขาว นี่ หอมหอมหอม
ไข่ขาวครับ
นาเหล่เขาว่ากำลังออกหลายเบิ่งสิมันซ้ำเขาบ่นี่อุ้ยให้แต่มาถือฝนเนาะนี่เนาะมาอีกดอกหนึงแข็งอยู่
หันบ่อยากให้ถือก็
กลางห่มไห้
บ่แล้ว
เนี่ย ไข่ขาวบ่นี่
แม่นบ่
จัก
มามึงกันน่ะ
โอ้ยเห็ดหาดย่างขาวเห็ดโขกเห็ดหาดย่างขาวเขาก็ต้องการคือกันเลยอุ้ยน้ำย่างหลายเป็นตาออกมูใหญ่แล้วก็เก็บทรงเนาะน้ำย่างหลายแหม
บ่แน่ครับเห็ดตัวณ
เป็นตา บ่แน่เนาะ
ตอนนี้ยังบ่ทันเอาเห็ดตัวนี้เขาเรียกว่า เห็ดหาดขาวเห็ดน้ำนมขาว เห็ดหน้าแร่
อันนี้เขาเปลี่ยน
อันนี้บ่ได้ดอก
อันนี้เปลี่ยนอันนี้นาเลลังเล โอ้ย ดอกตูมเลยนี่
โอ้ยเมายากันยุง
ไปจะเขียนทีละ
เพิ่งขม
ผมดินมา ตุ่มไข่ขาวกลางทาง
พี่เธอเหยียบแล้วแม่น
ทานหน่อย ไหน
นี่ดิ
อุ้ย
ก็ย่างเขาแล้วเนาะ
ไปหูติมันแนมเห็นแต่สิ ทานหน่อย
ท่านหน่อยพะนะครับ ท่านหน่อยนี่มันท่านเลือดวะ
บ่
นะ โอ้ยมือ
มือตัวเนาะ
บ่เห็นเห็ด ของมันเป็นบุบาบ เห็ดทานน้อย
หลางไปในตู้หูมูลหูสิจะไดหูสิ
ยังวะ
บอกถึงมูลบ่มูลดอกบอกถึงว่านั่น ว่ามัน
ก็ดอกถึงอยู่เนาะ
จื้น ใส่ ใส่
นั่นแหละ
โอ้ เนาะ หมู่หนึ่งเต็มตานี่แม่ ปีนทองปีนใส่ เห็ดดินจือแดงต้นตะแบง
หลินจือแดง ต้นสะแบงครับต้นซาดนี่แหละ
ผู้ใดสิเอาทักหาสาวเจยเด้อค่ะ
กินได้ดินี่พี่น้อง นี่แหละครับสรรพคุณทางยา
ต่อไปจักหน่อยก็สิอันนี้ ก็ว่า
กะ บ่แน่อาจจะมีออเดอร์
นี่
รอรุ่นครับ เห็ดหลินจือแดง
อันนี้ก็สิไปปาดอันนี้เจ้าของเองเลยปาดไว้
แม่นอันนี้กระจีดปลาไปแต่กินครับ
เพราะว่าต้นมันสดๆน่ะนะมันซอยง่าย
แม่น นี่ ต้นสะแบงครับ เห็นดอกสะแบง
งามอยู่แข็งอยู่ เอียง
คือว่ามีอีกเนาะ
บ่เห็น
บ่เห็ดนะ
ใจเยอะ
ป๊าดดอกเห็ดมันเกิงอยู่แม่
ดูนะ
มันมีปากก็สิเอิ้นอยู่ดอกเห็ดนั่น
นี่ นี่เด้อนี่เด้อบัดนี้
อันนี้เห็ดเพิ่นบ่มีปากปัญหา
ผมบินมา
เด้
นี่
เฮ้ยนี่แหละมันเสียบแบบพี่น้อง
นี่แหละดอกเป็นดอก
เมาเป็นเงาเลย
อันนี้ขมหวาน
เอาข้างในเบาดิ
เอ๊ะ จะเย็นๆสิจ๊ะ ข้างในใด
นี่แหม่
หน่อยๆนะ
โอ้พ่อแม่น
โอ้ย ช่วยกันแบก มาพี่
เฝ้าไปสาย
เอื้อ รวมนี่แหละแกงแซ่บค่ะพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้แกงใส่ย่านางเนาะ
บ่ไปทัวเนาะผู้ใดเก็บเห็ดสิบ่เห็ดรวมเนาะ นอกจากว่าเพิ่นสิอยู่ในพื้นที่ ภูเขา
โอ้ภูเขา
หรือพื้นที่ป่าดงดิบจังซี่หลักๆเพิ่นก็สิเอาเห็ดชนิดสองชนิดจังซี่นะ
นี่ดิ อันนั้นเพิ่น
แถวบ้านเฮามันสิเรียกได้ติจังสมมุติว่าเอาเห็ดละโงกก็สิบ่
ภูเขาเพิ่น
เว้ยหาจนขี้แตกเหี่ยๆพุ่นแล้ว
พัง ภูเขาเพิ่นขุดหน่อไม้สร้าง
นะ
หมายว่าพังพังพังก็บ่พัง
ว่าภูเขาขุดหน่อไม้สร้างนี่ คือจัง ผู้หนึ่งผู้น้อแต่เนาะ อายครับ อ้ายแล้วว่าเอาเห็ดหาดมาส่งบ่ทันพะนะ ก็เข้าใจอยู่อ้ายเป็นหยังคือบ่ทัน
ว่าให้ดองไว้หันแหละ
แม่นดองแช่น้ำปลาไปหั่นก่อนอ้าย
ดองไว้ทานแหละ หมดดำกระแตกโอ้โห งามดีอยู่
เห็ดผึ้งขมลิ้นหมา ก็เอิ้นตามที่เพิ่นเอิ้นล่ะพี่น้อง
แต่ส่วนสาวเจ้ยนี่ มักว่ามันบ่ค่อยขมแต่ผู้เพิ่นบ่มักขมเพิ่นก็ว่าขมเนาะ
ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านครับพี่น้อง เพราะว่าเห็ดชนิดนี้นี่ขมแล้วก็จะอมหวานนิดๆบ่แม่นหวานอมขมเด้ ขมอมหวาน ถ้ามาขมอมหวานคือ หวานสิติดอยู่นิดๆขมจะหลายกว่า
คันเขามันเขี่ยก็ต้องเขาสิพออยู่ดอกต้นนี้
แม่นก็เฮาก็บ่ต้องเคลียร์หลายดอก
ให้มันเปิ่งดอกกันมันออกดอกบ้านออกจังซี่นะ เอ้า นี่คือขมมันบ่แม่นอันนี้เลยอันนี้ขม
โอ้ย คือหลายแท้
ขมกฐินนรงค์เลยนี่
นะ
ขมอยู่ค่ะ
อันนี้ขมอยู่ค่ามันนี่พี่น้อง
<laughs> อยู่ไกลกัน บ่ต้องเลือกบ่ต้องตี ถอยมานี่ก่อน
เฮาบ่เคยตีเด้อ สิตีอยู่อย่างเดียวครับพี่น้อง มันเข้มอันใดเข้มนี่สิตีอยู่ <laughs> เพราะว่า
เข้มแท้เผ็ดแท้ เข้มตาย
บ่มักกินเข้มมันนะ
บ่แม่น
เห็ดละโงกตัวนั้น
จะแม่นบ่แม่น
นะ เป็นจังไดแน่เนาะโซนโพนทรายเฮา
ต้องต้นเด้
น้องล่ะ
ก็พอได้เล่มอยู่อ้าย
ได้ใบเห็ดน้ำเพิ่นยัง
ได้อยู่ เห็ดปวกไม่ห่างไม่ไม้
เห็ดปวกจิกครับทางพุ่น เสียงรถผู้ใดทอเป็นตาหู้ใหญ่แท้
เสียงรถธกส
ทอรถนะนี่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  นี่นี่
หูบ่รถธกสเสียงดังแท้
นะ ว่า นี่ไง
ไห
นี่
โอ้
นั่นล่ะเห็ด เสียงดังที่นะรถเนี่ย
นี่มันขาวจังสีเอง คนมันน่ะนี่
ขมเด้อนี่พี่น้อง
คนอันนี้ก็เป็น
แม่นเพิ่นอยู่ใต้ใบตอง แต่นึกว่ามันเห็ดละโงกเนาะ นี่แหม คือบ่พี่น้องว่า
สีเขาเปลี่ยน พี่พ่อขาด้วยบ่ได้
เฮ้ยอันนี้ขมลิ้นหมานี่
กับ
การจำแนกเฮ็ดได้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ครับพี่น้อง อย่าเคลียร์แห้งเด้อ
พี่โหสิเก็บพอพี่
นะเอาทางนอกก่อนจังเข้าข้างใน ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ก็ฝนตกจังซี่ท่านใด เขาป่าเก็บเห็ดก็ ดูแลตัวเองนำเด้อพี่น้องเพราะว่าสัตว์มีพิษหรือว่าเชื้อราหยังมันหลาย ป้องกันด้วย เฮ็ดหยังเฮ็ดผึ้งดำติ
ในบักอันนั้นในบักวิน จืด
พูดนะหลังมือทางขวาเอานี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอานี่ก่อน ทางใดก่อนอ่ะ
นั่นละเอาดอกนี่ก่อนไหม
ไห
นี่แหมใบไม้ทับยุ่นแหม
ใส่
เอาละติ ก็ว่าท่านเอา
จับไว้เนี่ยพึ่ง ดี เฮ็ดผึ่งอันนี้มันเหมือกดีตัว
แม่น
กลืนง่าย
กินแล้ว โรคกระเพาะนี่ย่านเลยพี่น้อง อันนั้นได้เป็นเมือกนี่ เพิ่นเคลือบกระเพาะดีไหม
ใส่เยอะ เห็นแต่หน่วยอันนี้
นั่น โอ้ยกล่องตัวนี้ผมบ่ถนัดด้วยนี่ หมดยัง
ที่อยู่ข้างในหน่อย หยิบอะไรกระเตะ ไหนล่ะ เห็นอยู่วังหนึ่งจะสีว่ะ
ใบไม้ผมเหรอวะ
เฮ็ดเพิ่งเขาเฮ็ดเพิ่งเขาหน่อยเฮ็ดเพิ่งขจรนั่นแหละ
แสบแห้งตัวนี้ แม่นหมดบ่ เฮ้ย ผมบอกว่าแม่นหมดแม่ดีใจเบิด
โอ้ยอย่าวี่แห้งเด้อกล่องนี่
เออเนาะผมลืมคือพ่อตัวละ แม่นวินเหรอติ
วิน ขา วินมา พูน
เอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อน
ทานเลือดเนาะแมน
นะ ทานเลือดทานใหญ่แม่นบ่
แมน อู้
ทานเลือดทานใหญ่แบบนี้ก็ ขนาดแล้ว
ก้อย
กับจรัดแล้ว ปาดนู่น
หญ้ามันหมดมันก็เลย น้ำเอวเจ้า ดอกใหญ่จังเลย เฮ็ดข้าวแป้ง
นะ
เฮ็ดข้าวแป้ง
เฮ็ดดินล่ะครับพี่น้อง
ดินมา
มันออกฮ้อนหนาบาบๆนะ
ยุงครบ
ยุ่ง
เขาต้องพกยากันยุงเลยนี่บ่ไหว โอ้ตูมงามครับ เฮ็ดหน้าเลย ดอกตูม
ดอกแบบนี้เนี่ยราคาดีครับ ขายน้ำบานก็ได้อยู่ โลเจ้าบาท80ติ
โอ้ยหาไปทำไงนะ
ก็เว้าไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง ราคาเห็ดนี่ตามจริงแล้วนี่ สิว่าถูกว่าแพงมันก็บ่ได้ครับเพราะว่าแล้วแต่พื้นที่แหม พื้นที่ใดนิยมกิน ราคาเพิ่นก็อาจสิ ตึงแหน่
แม่นอยู่
พื้นที่ใดบ่กินหรือแทบสิบ่มีคนกินหรือกินน้อยๆจังซี้ ก็เป็นกระสอบพุ่นละ100
อีหลีตัว
ครับอีหลี
เฮ็ดหลังแหล่เขาก็เคลียร์จังซี่เฮ้ย
รุ่นครับ
รุ่น ไห้ โอ้ นึกว่าแต่สิเป็นอุ่ม เห็น
ก็เป็นอุ้มปานใดซั่น
มันใบไม้นุ่น
ก็เป็นอุ้มปานใด อันนี้เขาเอิ้นว่าอุ้มหนึ่งแล้วนี่
ใบไม้นุ่นหลายๆหนาสิจัก
นั่นดอกตูมน้อยๆนั่นเธอก็เคลียร์ถิ่มซื่อ
ใส่
นั่นเด้
ขามันบ่
บ่ขาหน้าดอกเห็ดคักๆตัวนั้น
แม่น
ใส่หม้องใดอีก
จัก เคลียร์ สรุปยอดค่ะพี่น้องกับมานเติบอยู่ทายแน่บ่ทายแน่เนาะมันเป็นอุปสรรคฝนตกกับมานอยู่ค่ะเห็ดไข่ดอกหนึ่ง ก็เห็ดหลังแหล่ ส่วนมากก็สิต่างคนต่างเก็บเลยค่ะ เห็ดหลังแหล่เห็ดขมลิ้นหมาเห็ดทาน แล้วก็พูน อันนี้เห็ดลิ้นจืดเด้อบ่แม่นเห็ดสินโคนคนละอย่าง
ลิ้นจือลิ้นจือ
นี่ มาแล้วก็ จังสี่เลยเพราะว่ามันสดอ่อนอยู่
แม่นครับบ่ได้ล้างเด้อพี่น้อง
บ่ต้องล้าง
ตอนจะกินเราค่อยล้าง
ความจริงเขาบ่ล้างได้พวกยาสมุนไพร
บ่ล้าง ต้มเอาละกองผ้าขาว
แม่น นี่ปาดจะสีนี่เป็นแผ่นจังสี่เลย
นี่ครับ
นี่ แล้วก็เอาไปตากแดดค่ะพี่น้อง คันบ่ตากแดดก็ผึ่งไว้ คันฝนตกจังซี่นี่ ฝนก็ตก อุ้ย ตก
ต้องแห้งเลยพี่น้อง แห้งเลยล่ะ
ต้มสดจังซี่ก็ได้นี่
ได้คือกัน ได้คือกัน
อย่างต้มก็สี่ชิ้นจังซี่
แม่น
นี่ ต้มกินตอนเช้าหรือว่าตอนแลงจังซี่นะ
แก้วกาแฟเด้เนาะ
บ่ต้องกินดุ แม่น
กินดุบ่ได้เด้อพี่น้อง กินทุกมื้อบ่ได้เด้นี่
บ่ได้
แพ้ไต เพราะว่าสรรพคุณมันแฮง
เนี่ยก็สรุปหมานอยู่ค่ะ เห็ดรวมพอได้กินได้อยากอยู่ นี่เซาแน่ล่ะ ไคแน่ล่ะได้นี่ ตะกี้นะตกมานำทางตกจนว่านี่ พายุ พายุอีหยังเพิ่นดอก ตา หนาวบ่ลูก กะตา กะตาเอ้ย หาอาโศก อุ้ย เอิ้นมันมาแน่ มันหนาวเด้นี่ ไปหาตากฝนหลาย เอา จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเงินทอง
สวัสดีครับ
เฮ็ดไปอ่ะ ไปอาบน้ำแล้ว นี่ซอยละ หั่นละ ซอยไว้เลย ปาดไปเลย คือตับเนาะ
แม่นครับ
เออ นี่ เพราะว่าเห็ดหลินจือนี่สรรพคุณเพิ่นก็ดีอีหลี
โอ้ หลาย หลาย
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
หลาย
ดีบ่ดีก็คล้ายๆประมาณว่ารักษามะเร็งนำนั่นแหละ ก็จังว่าแหละ ประมาณนั้น อันใดก็บ่คือเขา มันก็บ่วิดเขาคีโมดอก เว้ามาแล้วก็ได้เนาะ มันเป็นคนแน่ก็ มันแล้วแต่คนอีหลีเด้
แม่นครับ แล้วแต่เซลล์ของ
เฮา มันแล้วแต่เซลล์ของคน เพราะว่าตามที่เบิ่งไอ้น้องอิหยังเกาะ
ตามจริงอันนี้อ่อน
อยู่ศรีสะเกษนั่น ก็หลายคนอยู่ที่ติดตามทางเพจเพิ่นเป็นมะเร็งอะ เพิ่นก็ดูแลสุขภาพเพิ่นก็หาย
แม่น
เว้าถึงหายนี่ความจริงอะ เขาว่าอีหยังก็สามารถกลับมาเป็นได้อีกครั้ง ถ้าเราไม่ดูแลรักษาสุขภาพ
หลักๆก็ต้องตัวเจ้าของ
เออ การกินนำ คล้ายๆคันบ้านเฮาก็ว่าคะลำการกินเถาะ
เบาหวานก็หายขาดได้
แม่น
แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยเอง
นี่ อันนี้สาวเจ้ยสิตากไว้จะต้มเท่าละ
ตามจริงอันนี้เพิ่นบ่เก็บ
มันอ่อน
อ่อนเกิน
ยังอ่อนอยู่ อุ้ย ฝนตกดีดีดี ตาเอ้ยตา